เด้อพี่น้อง อันรอตรวจสอบอีกโอ้ต้องเออเออแม่นอยู่ต้องรอตรวจสอบอีกเออแม่นอยู่รอตรวจสอบขั้นที่สามน่ะพอเขา ได้ขั้นที่สามมาเฮาจั่งค่อยอั่น อันสิได้ไปเฮ็ดอั่น Super Thanks Super Sticker โอ้รอตรวจสอบอยู่เออแม่นอยู่ขั้นขั้นตอนนี้นึกว่ามันตรวจสอบแล้วแล้ว โอ้โอ้เออแม่นอยู่ รอตรวจสอบอันนี้ล่ะพอเขาอั่น ส่งการตรวจสอบมาแล้วบัดทีนี้เขาก็สิอั่น เช็กให้เราบัดทีนี้เราก็ไปสามารถกด Super Thanks Super Sticker ได้ ได้บัดนี้ ก็คนโยนให้บัดนี้ก็มีอย่างเดียวคือรอพินเท่านั้นแหละ อ้าวเอาไปทางไหนเนาะ บัดนี้ก็ง่ายเข้าแล้วบัดนี้ ไปเป็นซุปเปอร์ป้ายแดงแล้ว อืม อืมแม่นอยู่ สิบเหรียญนี่ต้องเอาไปให้พี่ยูเขา ให้พี่ยูเขาแล้วเราจั่งค่อยอั่นเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่บัดนี้นับหนึ่งจนฮอดร้อยบัดนี้ นับหนึ่งจนถึงร้อยนู่นแหละเราจั่งจั่งสิได้เงินของคุณดาได้ไวอยู่ดอกติ คนเข้าไปเบิ่งหลายให้ ไลฟ์แต่ละเที่ยคนเข้าไปเบิ่งลืมๆเดี๋ยวนี้ก็ อีกจักหน่อยดีบ่ดีอั่น ได้เป็นแสนพู้นล่ะ เขาบอกรออีกเดือนหนึ่งอืม บ่ฮอดมันคันนั้นบ่บ่ฮอดเดือนหนึ่งดอกแต่ของป้าเดือนก็แค่สิบสี่มื้อหนึ่งก็ได้ของป้าเดือนได้พินสิบสี่มื้อหนึ่งได้ เขาบอกรอให้เดือนหนึ่งล่ะแต่บ่ถึงเดือนสิบสี่มื้อเขาส่งมาให้เลย เขาส่งมาให้ป้าเดือนเลยสิบสี่มื้อ ป้าเดือนได้ภายในสิบสี่มื้อเลย เขาส่งมาให้เป็น ส่งมาให้เพื่อฮอดหน้าบ้าน <laughs> ฮอดแต่บ่ได้ไปเอาไปรษณีย์ยาก <laughs> ดีใจหลายจนเอากำปั้นทุบหลังวินมอเตอร์ไซค์ กำลังว่าสิออกไปตลาดเนาะ บัดนี้เลยเหลียวเห็นซองขาวๆพาดอยู่อั่นหม้องอั่นที่ไปรับเงินรับนั่นน่ะ อั่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่น โอ้สุดยอดสุดยอด แล้วแต่บางคน อัน คันเราอันนั้นก็ได้ไวอยู่ดอกคันเราบ่เฮ็ดผิดพลาดได้ไวของป้าเดือนก็ได้ไวอยู่สิบสี่มื้อถือว่าได้ไวผู้ลางคนก็ได้ภายในเดือนหนึ่งก็มีผู้ลางคนก็โดนแล้วแต่ แล้วแต่อันนั้นน่ะ คันเราอั่นแต่ว่าของป้าเดือนกรอกอั่นไคอยู่ได้ไวอยู่ เพราะว่ากรอกอั่นบ่ผิดพลาดจักหม้อง มีผู้หนึ่งอั่นเพิ่นนั่นอยู่ทางอั่นอุบลนั่น อันนั้นเพิ่นใช้บัตรประชาชนเฮ็ดเอาตั่วเพราะว่าเพิ่นนานไลฟ์หลาย เพิ่นเฮ็ดเอา เพิ่นมาอั่นเข้านำมาไลฟ์เพิ่นมาเว้าให้ฟังล่ะซั่วเพิ่นสิได้ตั้งโดน เขาก็ให้โอกาสอยู่ เหลือโตนตั้งแต่คุณอันนั้นที่บ่ทันได้ได้อยู่น่ะ <coughs> เฮ็ดผ่านได้ตั้งว่า อันโดนแล้วเหลือโตนชาติเลาอยู่ บอกมื้อวานนี้เลาก็ว่าเลาสิเซาเฮ็ดเลยบอกว่าโอ๊ยใจเย็นเย็นเฮ็ดไปโลดว่าซั้นดอก เฮ็ดไปโลดไปเบิ่งกันเดี๋ยวก็นั่นดอกเดี๋ยวก็ดีขึ้นดอก เหลือโตนชาติเลาให้คุณนั่น อั่นพันพันดีแหมเหลือโตนเหลือโตนเลาเลาเฮ็ดผ่านแล้วจั่งใดจั่งค่อยยังบ่ทันได้อันนั้นชั่วโมงเลาลดเอานี่ ลดซ้ำซ้ำล่ะกับข้อยล่ะข้อยก็ชั่วโมงลดอันนี้ <laughs> บ่ได้ไปเติมเน็ตสองมื้อแล้วนี่ยังบ่ทันได้ขึ้นไลฟ์อยู่สองมื้อ <coughs> เติมใส่บัญชีเฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้องต้องให้เขาเจ้าเฮ็ดให้น้องก็บ่ว่างเฮ็ดให้ ย่างออกไปอั่นร้านค้า มื้อนั้นก็บ่ได้เติม ฟ้าวไปซื้อของให้นายเลยฟ้าวมาฟ้าวไปฟ้าวมาบัดสิออกไปอีกเลยบ่ออกฝนมันตก <coughs> แล้วสองมื้อแล้วบ่ทันขึ้นไลฟ์อยู่นี่ช่อง บางคนก็ได้ไวคือข้อยจั่งซี้ล่ะได้ไว สิบสี่มื้อข้อยก็ได้แล้ว สิบสี่มื้อข้อยก็ได้พินแล้วได้ไวอยู่ เขาบอกให้รอเดือนหนึ่งอะ พออั่น ก็รอไปจนว่าเดือนหนึ่งฮอดแต่บ่พอเดือนละสิบสี่มื้อจั่งใดจั่งค่อยพินมา <laughs> สิบสี่มื้อพินมาเลยแหม พินมา พอมาฮอดก็ฟ้าวอ่านเบิ่ง ทั่วเดี๋ยวดีแล้วก็ กรอกรหัสใส่บัดนี้ ได้ไวเติบอยู่ คุณดาวก็ได้ไวอยู่คุณดาว คราวเดียวได้เป็นหมื่นได้เป็นนายหมื่นแล้ว เฮ็ดบ่โดนจักเม็ดได้เป็นนายหมื่นแล้วโอ๊ยโชคดีเนาะอีกจักหน่อยก็สิได้อั่นโล่จากพี่ยูคันได้แสนซับได้โล่จากพี่ยูเลยล่ะ คันพอได้แสนซับแล้วเราก็เขียนส่งอั่น